ชายคนหนึ่ง เคยถามตัวเองว่ามีเท่าไหร่ เราถึงจะพอ เท่าไหร่ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปัน เขามองหาความสุข ที่ไม่ได้เป็นเพียงเปลือก เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นมรดกตกทอด ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นย่า เมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกดัดแปลง ที่จะออกดอกออกผล ไปชั่วลูกชั่วหลาน เขาแบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ และนำเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง กลับคืนมาเพื่อส่งต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว